ามที่นี่
เอา ลำแบบไหนก็
ทางศรีพันดอนครับ
สีพันดอน
ครับ มาจากเวียงจันทร์
โอ้ลำแบบเวียงจันทน์ลำ
ครับ
สีพันดอนคอนสวรรค์ ลำมัน
อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนเอ้ยแก้มเจ้าอ่อนอ่อนมีเจ้าของมาก่อนแล้วไปนอแก้มขาว ขันมาเป็นของเฮาสีนอนฟอดคำสิลูกคำสุมือใต้ทิมบ่ว่าเลย
เฮ้ย
ให้คนหัวเยอะๆมาใต้น้ำของอ่อน ได้แต่นางอ่อนซ้อนคนผู้โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว เอาวัยรุ่นขึ้นมากวนเว้ย
เสียใจเด้
เจ้าหน้าที่ใช่ละ
เดี๋ยว ขึ้นมาหยังอยู่นี่ ขึ้นไปหยัง
ยามไหน ยามไหนสิมีดนตรีจักบาทได้กว่าอยากเต้นกว่าอยากเต้น
ไปเต้นปุ่นน่ะสังกะสีปุ่นน่ะ
บ่สังกะสีมีแต่ขี้ตม
โอ้ย
รู้จักบ่เป็นยังแต่มีขี้ตม
เป็นยังไม่กี่ตม
วัยรุ่นเหี่ยวใส่เบิดแล้ว
โอ้
ว่าอยากเต้นมองนี้สิมาปัวผีฟ้าบ่อีพอ
ย โอ้ยเนาะ
อ่อนอ่อนอ่อนนี่จะตายไปได้ก่อยอยากเต้นก่อยอยากเต้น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 
โอ้ย มาแต่บ้านไหน
ฮะ
เจ้ามาแต่บ้านไหน
พูดแล้วบึงงามพูดแล้ว
บ้านไหนก็
บึงงาม
บึงงาม
ต้องการหยังล่ะครับ
โอ้ยก็บ่ต้องการหยังหรอกครับเจ้าจะว่านักเลงหลายครับ คือใส่สูทแนวนี้เขาเอิ้นชุดหยังเนี่ย
เขาเอิ้นเดฟครับ
ทรงน้อยเสียน้อยเนี่ยเอิ้นเด็บ
ครับคันขาบานสิว่าเป็นจังซี่นะ
โอ้ยเนาะ
โอ้นี่เขาเรียกเดฟมาให้ยาย
โอ้เด็บเด็บ
ครับ
ถามดูจังนี้จะลุกมา
เอา
เด็บ
นาย
ถามมา
บึงงาม
เอ้ย
พี่น้องเบิ่งไก่สิตีกันแล้ว
มันไม่ใช่ไก่ตีกันยายจะถามมัน
กูเห็นโยกเนาะ
ไอ้นาย
อะไร
ไอ้สายเดฟรัดรัดขับขับอย่างนี้นะเวลามึงปวดขี่ปวดเยี่ยวนะมึงทำยังไง
โอ้ปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ไปฉี่ให้มันแล้ว ไอ้สิไปเล่นอ้อมสนามอยู่หัน
โอ้ย
โอ้ยอยากเต้นโอ้ยอยากเต้นอยากเต้น
มันไม่ใช่อย่างนั้นความหมายยายถามนี่คือว่ามึงใส่ขับขับอย่างนี้เวลาปวดขี่ปวดเยี่ยวทำไมมึงแก่ทาน
โอ้
โอ้ยเจ้าสิมายากน้ำหยางข่อยปวดฉี่ปวดเยี่ยวข่อยสิไปสี่คนห้าคนบุญตัว
อ้าวมึงคือจะไปหลายคนแท้
ช่วยกันแก้ส่ง
เดี๋ยวเอาสมมติว่ามือไหนมือนึงกินตำบักขามขี้แตกนี่ สิแก้ท่านบ่เนี่ย
เอากะส่งตัวนั้นทิมไปเลย
โอ้สลาเลย
รับรองว่ามันบ่มีตัวเดียวดอกในโลกนี่
เด็บ
ครับอยากเต้นก็อยากเต้นอยากเต้น
เอาเถอะ
เตยเถาะเตยเถาะ
โอ้ไปมาที่แห่งที่เด็บเนี่ย
โอ้ยเขามากมวนเนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าคือสิสั่งถึงเหรอ
โอ้ยผู้เฒ่ามากตัวแบบเนี่ย
ผู้สาวมีวะ
ผู้สาวก็มากแบบนี้ละส่งว่าซักน้ำว่าอาบนี่ละ
เด็บโอ้เด็บบ้านไหนก่อน
ฮะ
เล็บบัตรได้ก่อน
กูแล้วกูน่ะบึงงามกูละ
เออเบิ่งงามเอาคือเบิ่งมือ
เขียนใส่ไว้เลย
โอ้
ย่านลงบ้านเจ้าของเนี่ย
อ่ะผู้ถามก็ถามดูดู
เออมีเมียอีดีบ่อยู่
ว้ายสร้างว่าเนาะคนพ่อหน้าผาเผาเผือนได้นี่
เมียหลายบ่
โอ้ยเมียหลาย
กิ๊กกิ๊กกิ๊กมีบ่กิ๊ก
อีกกะเยอะ
เออกิ๊กเยอะ
ลูกนี่ดิห้อยเอาว่ามันป่าครับ
โอ
ไป้ใส่ดิผู้สาวได้ชุกหลังไว้ จะเฝ้ามาท่านพร้อม
เด้อ
ก็คือหมอลำเนี่ยหมอลำอย่างงามแต่เทั้งเวทีนี่เหลี่ยมย้ำแยบย้ำแยบอยู่นี่
เออ
แก้สูตรออกที่ละครับ
ไปยังไง
จอยแข่งเงิน หา เนี่ยมาบำรุงนะครับลูกพี่
เออ
เบิ้งที่ละครับไปล้างแป้งออกที่ละครับ
ไปยังอีก
แหลกกอดตอด
มูผู้สาว
ว้าสิมีไผมามักนี่ผู้สาวกับบ่มี นี่บ่ปล่อยไฟ โอ้ เอานี่ละแนวหานั่น ฮะ ไปพุ่นบ่
เออ
บึงงามเด้อ นะขอบคุณหลายๆ
เออโอ้โห
ครับผม
โอ้โห
ครับขอบคุณครับ
โอ้คือดีใจเนาะได้เงินได้ทองเนาะ
โอ้ยนี่ละเอาผู้ถือมารอที่แรกบ่ให้ดิ
เออ โอ้โห
ขอบคุณหลายๆอีหยังกระซ้ามันต้องเอาเงินมาก่อน
โอ้โหดีใจป่ะครับ
ดีใจครับ
ดีใจไร
โอ้ย
โอ้ยบ่ต้องห่วงไปใส่มาใส่
ไปโอ้ยโอ้ย
สมน้ำหนา
ทุกคนยอมพลาดครับ
นั่น
โอ้ยเอา
โอ้เป็นแต่มีผู้สาวหลายอีหลีอ่ะ
โอ้ ยนี่แล้วมิตร
บ่วะ
ข้าซ้ำนี่ก็มีคนเอาเงินให้แล้ว
เบิ่งที่ละครับมาแล้ว
เอ้ากูมาพิธาตประกอบเถอะเนาะแม่เข้าไป
เฮ้ยกูจะลำม้วนๆทำไมมันถอบมาขวนกูแต่ไปลูก
ไปไปไป
ต้องเลยแล้วมันเข้าไปเลย
แม่จะพาไปนี่
โอ้ย
นั่น
โอ้ยไปไปไป
โอ้ยยังไปเล่นมันอยู่
เอ้า
ให้เวลาเด็กคนนั้นไปหมอรับไป
โอ้ยยังใส่เลย
ฮะ
หน้าที่นี่มันเป็นหน้าที่ของข่อยสีล่ำพี่น้องมันกำลังฟังเนี่ย
เออ กะแมนอยู่กะแมนอยู่ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อย
ฟังกับฟังพูด ผู้เพิ่นฟังเพิ่นก็สินอนหลับแล้วสิมาล่ำสีพันดอนยังอ่อนๆเจ็บอายละอ่อนๆให้กับหู
โอ้ ไป ไปไป
เขามามวนนะครับบ่แม่นสิมาอ่อนๆ
อ๋อต้องเล่น
ไปเลยเด็กเข้าไปเลย
เอามาคือเว่าดูแท้ล่ะถ้ากูโอดแล้วมันก็โอ้ยเว้ย
คนหลายคนหลายลูกไป
เด็กเด็กสิสร้างสีสันแล้วครับมาล่ำเขาลงเลยครับ
มื้อนี้ไทยทำซื้อเด้อกูโอด
คันบ่มีผู้ตอกตะปูบอก
อ่ะมันไปยังก่อนเหรอเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย มึงตายที่ มึงหนังลง
ไอ้ดังว่าได้
ไปเอา
ไอ้นี่ก็ไม่บอกดังเลย
เออมึงมาเล่นกับกูจริง กูจักบาทได้ล่ะ ง่วยกันกูบ่เว้าเท่าใดเฮงมักย่องวะดิ กูเป็นหมอลำดีๆมึงสิกูเป็นหมอถอนแขวติ
โอ้
กูสิบอกให้เด้อ
อย่าง
มื้อนี้อารมณ์กูบ่ดีคือหน้าตากูเด้อ
โอ้
เยอะ
พอแล้วครับเดี๋ยว
ว่ากูจ้อยๆกูใส่ก็เป็นได้กู
เอาละ
ง่วย กูเอาจิกบาท
โอ้ เอาละป่ะ
กูเสียว
อ๋อ
กูบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
มึงงามคิดหลาย
โอ้
นักเลงขี้ขลาด
เออ
ตาเด็ก
ไป
มึงกูบ่แล้ว เฮ้ยกู ดึกกำปั้นใส่ปากจักบาทซะดอก
เดี๋ยวว่าเรากูจีลบ
มันไผมาหั่นน่ะ โอ้ย
เรียนบ่หันซื่อๆหรอวะ
คือบ่แลนหนีไกลๆคือบ่แลนหันๆอยู่เนี่ย
เรียนว่าได้แล้ว
เป็นหยัง
ส่งหัดขายเนี่ย
โอ้ขี้ไล่ประเดี๋ยวคนบึงงำ ว่ามันสิบ่ย่านคนเว้ย
มันไปแล้วมันมาอย่างนี้วะเนี่ย
โอ้
มันไปเนี่ย
กูลืมเอาเกิบกูจะตั้งหุ่น ปีศาจไหน
มึงก็มาไปพุ่นละย่างอ้อมไปนั่น กับเปลี่ยนอะไรที่บ้าน
มันสิกันนี่ล่ะมันสิกัน โอ้ย มันไปแล้วล่ะมันไปแล้ว
ไม่ได้บอก
ไปแล้ว
ไม่ไอ้นั่น
โอ้ยไอ้กระยานมาดิ โอ้ย โอ้ยให้กระบาแล้วไหมเนี่ย
ไอ้แล้วนี่มันพอฟังอยู่เนี่ย
โอ้ย โอ้ย มันจิใจขาดเหรอเศร้าเถอะ
น้ำนี้ยังออกด่าเขาเลยมัน
มันเมื่อจี
ไอ้ขี้แตก
โอ้ โอ้ถ้าบ้านบึงงามแม่ย่านกินขี้แตกเลย นั่น
เสีย
นั่น
กินขี้เนี่ยมาส่งเนี่ย
เท่าท่า โอ้ย
ไปว่าที่เศร้าแล้วเนี่ยวันนี้จะจากอีก
เพิ่นเอาเงินมาให้หั่นน่ะ
ได้ล่ะ
โอ้ย กินเหล้ามาที่เดียวเนี่ย
งั้นก็
กินเหล้าเมามากบ่เนี่ย
มาพี่จังเมา
โอ้ย มาเที่ยวการเที่ยวงานจะกินเหล้ากินยาปาโทขี้โพไหม มาเที่ยวการเที่ยวงานจะกินเหล้ากินยามัน ระงับสติอารมณ์บ่ได้
ข่อยมามวนเนี่ยล่ะ
มากับมามวนอย่างเดียว
เราไม่ได้มาหาเรื่องหาเราเลย
ยาเสพติดเป็นยังไง
ยาเสพติดข่อยก็บ่ใกล้มันดอก นั่นน่ะมาข่อยก็ไปห่างๆไป
มันต้องแนวนั้น
ข่อยบ่สนใจหรอกนะมึง
อย่าไปมั่วสุมยาเสพติดเป็นวัยรุ่น ไปใส่มาใส่มันต้องมีหมู่มีพวกแหม่
นี่โอ้
ที่เราได้ให้ที่ละ
หมู่ข่อยอยู่บ้านโคกโพมันไปใช้
หมู่มากูพ่อเจ้
บ้าน ห่วย ห่วย
โอ้ เป็นไผล่ะ
ว้ายหมู่ข่อยก็เนี่ย นี่เราหมู่กัน
คืออยู่
ไปเที่ยวใส่ขาดบ่ได้เด้เนี่ย
หมอเนี่ย
มา เฮ้ บ้า เฮ้ บ้า มาพี่มาพี่ เอามาพี่มาพี่ จะไปยืนอยู่หัน เขาสิว่าลิงทน
ไผไม่อยู่กล้าว่ากูเดียวนี่ ฮะ
ปาด
มีหยังมีหยังมีหยังคือโว้ยไหวกับโบกเวก
บักหมอลำมันสิตีเฮ้าแม่หมอ
มันไปใส่บอกกูดู
แล่นเข้าไปนั่นแล้วก็แล่นออกมาดีไปเอาเกือบอยู่หันพอได้
มันมาเสียหยังเขาอยู่เนี่ย
โอ้ กูที่แลนเนี่ย
เอา
เดี๋ยวหมู่เจ้าอยู่บ้านไหนก่อน
หมูอยู่โกโก้
คือแล้วอยู่บ้านโกโก้ดิคือแล้ว
อย่านะ กูหูจักจะได้ว่าสูติว่ากู
ป้ายังอยู่เนี่ย
คือลิ
เดี๋ยว
อะไร
ว่าอันนี้มันยังสนักเนี่ย
อย่าบายโอ้ยอย่าบาย
ฮะ มันยังวะเนี่ย
มันฮ้อน
มันคือที่ห้อน
กีตาร์ไฟ
โอ้ยโม่กันทีเนี่ย
หมู่กันครับ
เชี่ยวกัน
เซียว เซียวมานี่
โอ้ยบ่อายปากอายข้อแต่ว่าเอิ้นเซียวเต็มปากเต็มคำเด้อบุ้ย
เอาเป็นหยัง
เซียวกับเซียวแต่หน้าเวทีเด้อหลังเวทีไม่ต้องนะ
เอา ว่าบ่ได้ซะบ่
มันคนละรุ่นมันคนละรุ่นอายุบ่ใกล้กันเลยรุ่นพ่อรุ่นลูกเนาะ
โอ้ยเนาะ
เจ้าอายุหลายปานใด
ว้าย ลื่นเลขออกมือนี่แต้มหนึ่งทนตัว
เลขออกตัวไหนอยู่เลย
เอา56กันเด้
โอ้หก
ซ้ำออกงวดก้อนนั่นล่ะ
อายุเจ้า
ออกวนอยู่ในตัวควายนี่ละเรานึกกับพ่อสอเกิด
เออ เออ
มาหันกับ29บ่งวดก้อน
เออเอางวดก้อน92เพราะว่ารุ่นมาเด็กกับ29
เก้า 29
พศเกิดเจ้า
พ่อสอเกิดควาย
งวดหน้าพี่น้องจำไว้เด้อ ออกมือเกิด <laughs> ออกมือตาย
เอาเพื่อกันแล้ว
มู่กันที่
มู่กันครับ
โอ้กระแจ้งตัวนั่นนี่เป็นมู่กันเลย
ครับบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าจังไดบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าหนุ่มนะขันแต่งแบบนี้เป็นหมู่กันได้
โอ้เด็บเลย
หมูเด็บหมูเด็บ
เด็บนี่มิตรมวลก็มวล
นี่ตะมวนครับ
ไปก็ต้องย้อน
ครับ
ยืนอยู่ซื่ออยู่บ่เป็น
มัวแล้ว
อยู่นี่สมมติ
ไม่แต่เอาไปดำหน้าแกนไว้
น้ำแกงนี่ในดำน้ำแกง
ดำหน้าแกนนี่มองกูยืนนี่รับรองว่าบ่ได้ดำมันหนีบ่ลงนะ
<laughs> เอ๊ะสมมติว่าเด็กเขาจะไปตลาด
ไปตลาด
พี่น้องดูครับเด็กเขาจะไปตลาดแล้วครับ โอ้โห ย่างไปแนวนี้เลยปะจี โอ้หมาคือจะบ่กล้ากัดเนาะ
แม่ค่ะแม่ค่ะ แม่ค่ะแม่นบ่ แม่ค่ะ ขายอีหยังเนาะ ขายปลาคอแม่นบ่
ครับพ่อ
ต่อเธอได้เนาะปลาคอ คือบ่ติดราคาใส่ข้างโตบังนะ แม่ค่ะเอ้ย ถามซื้อดอกว่าซื้อ
ว่าสปอร์ตเลย
เอาเขาหยอกเลยค่ะ
โอ้เด็กนี่มักมวน
มักมวน
หยอกแม่กระทั่งแม่ค้า
ครับ
เอา เด็กผู้นี้ โอ้ถอดแว่นตาเรายังคือคักบาดเดียว คือมาจากบ้านโคกโพดนะ เอา
สิมากันแน่